สวัสดีค่ะ การแข่งขันมวยไทยรายการวันลุมพินี 81 ที่เวทีลุมพินีวันที่ 27 กันยายน 67 คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันของซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอน เทรนนิ่งแคมป์ แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145 ถึง 155 ปอนด์ กับโจ ณัฐวุฒิ นักสู้อินดี้วัย 35 ปีจากโคราช โดยทั้งคู่จะดวลกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท สำหรับซุปเปอร์บอนชกในวันมาแล้ว 7 ไฟต์ มีผลงานคว้าชัยชนะมากถึง 5 ครั้ง โดยล่าสุดเพิ่งเอาชนะคะแนน มารัต กิริกอเรียน จอมบู๊วัย 35 ปีจากอาร์เมเนียน ในศึกใหญ่ครั้งแรกของปีวันลุมพินี 58 เมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมา ขึ้นนั่งบัลลังก์แชมป์โลกเฉพาะกาลของกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จ ซึ่งผู้ชนะไฟต์นี้ ปรากฏว่าแค่ 30 วินาทีซุปเปอร์บอนฟันศอกซ้าย ฟันศอกซ้ายโจได้เลือดก่อนจะสับศอกขวาส่งโจหล่นไปกอง แม้โจจะพยายามลุกขึ้นมาตั้งสติแต่ผู้ตัดสินเห็นท่าไม่ดี ชนะน็อกตั้งแต่ยกที่ 1 ด้วยเวลารวม 1 นาที 43 วินาที โดยซุปเปอร์บอนได้รับโบนัส 50,000 เหรียญสหรัฐหรือ 1.6 แสนบาท หลังจากชกเจ้าตัวประกาศขอล้างตากับตะวันฉาย พีเค แสนชัย มวยไทยยิมต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ